โลกเรามันมีคนเยอะเกินไปมากไปก็เลยเรื่องแยะตามกันใกล้เธอก็มีแต่เรื่องวันๆใกล้กันก็ทำให้ฉันวุ่นวายทำแววตายิ่ง love at first sight ทำไปทำไมมองไปก็ no no ทนไม่ได้เธอจะมาบอกอะไรบอกให้ไว้เดี๋ยวจะให้อย่ามาทำให้สงสัย เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเรเผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้ละไม่เคยมีปัญหา บอกกับฉันเถอะนะ บอกมาว่ารักก็พอ โอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่ทำหน้าทุกลุกมาสนุกโยกหนอเต้นหนอโอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่มีรักขุดอย่าท้ออย่าหยุดในรักก็พอ
ในโจ๊ก ในฐานะที่นายเป็นหัวหน้าวงเมอร์ลินเนี่ยจะเอาไงต่อ
เอ้า นี่เธอจะให้ฉันเป็นหัวหน้าวงอีกเหรอ
เอ้า
โอ้ยนี่ แสงโจครับ หัวหน้าวงเลยนะครับเป็นแล้วเป็นเลยครับห้ามเลิก
ก็เหมือนสมาชิกวงเมอร์ลินเป็นแล้วเป็นเลยห้ามเลิกใช่ก็เหมือนฉันเนี่ยชอบแล้วชอบเลยห้ามเลิก นี่วิ่งนี่ ล้อเล่นล้อเล่นคิดมากนะเฮ้ยยายแอฟวันนี้เธอพูดได้สวยมากเลยเนี่ยวันนี้
คนสวยสมองใสเคยได้ยินกันเปล่า
ไม่เคยโอ้ย
ไม่เคย
นี่ ฉันว่านะเราไปตามเอกกลับมาดีกว่าแม้จะได้รวมตัววงกันอีกครั้งไง
พี่บอกให้นะยากตามเอกกลับมายากไอเนี่ยนะมันงอนแล้วงอนเลยหายยาก
เรื่องไอเอกเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน วันนี้วงเมอร์ลินที่เหลืออยู่ต้องรักและกลมเกลียวกันให้มากที่สุดเลยเข้าใจปะ
ได้ เมอร์ลิน
เฮ้ย
ถึงเวลาเธอจะฟังฉันได้หรือยัง ถึงเวลาเสียงของฉันควรมีความหมายเลิกพูดคำว่าเธอต้องการหยุดฟังสักทีได้ไหม คนในคนตรงนี้ก็มีหัวใจ ถึงเวลาเธอจะฟังฉันได้หรือยัง ช่วยเข้าใจใครอีกคนหนึ่งคนได้ไหม ถึงเวลาที่เธอควรรู้ ว่าฉันต้องการอะไร ถ้ายังบอกรักฉันก็ขอให้ฟัง นี่ เลิกนอยสักทีได้ไหมเก๋แค่พี่ไอเนี่ยหาว่าวงเราห่วย วงเราควรจะยุบวงเนี่ย พวกที่ห่วยจริงๆเนี่ยนะ คือพวกที่รู้ตัวเองห่วยแล้วไม่คิดจะแก้ไขต่างหากเรา
เล่นยังไงมันก็ยังไม่เข้าที่เนี่ย เบสก็ไม่มี ตกลงมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย
มี
พี่
พี่ไอ
โดยเฉพาะกับน้องวิง
เฮ้ยแล้วพี่เข้ามาทางไหนเนี่ย
พี่มาทางระแนงห้องน้ำ
แล้วพี่มาทำไมอีก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเธอโจ๊ก ภารกิจพี่ยังไม่จบ พี่เนี่ย มีธุระกับ น้องวิง
เอ้ยป่วยปะเนี่ยพี่ เมื่อวันก่อนยังเรียกยายวิง ยายชนีแล้วก็อี
อย่าจุ้นน้อง อย่าแจ๋นด้วย อย่างน้องเนี่ยไม่ใช่เอ็กซ์ตร้านะเขาเรียกว่าเพื่อนตัวประกอบ ปาก นี่วิงเธอต้องซ้อมเยอะๆนะเวลาออกซิงเกิลเนี่ยจะได้ชิน
ฮะ
ซิงเกิล นี่พวกเรามีซิงเกิลเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
ตอนไหนครับพี่ครับ
แล้วถ้าซิงเกิลเราปล่อยออกไปแล้วเกิดโดนหรือว่ามีคนโหลดเยอะๆเนี่ยพี่กะจะทำ MV กระแทกไปอีก
โอ้โหพี่ถ้าพี่ทำ MV นะครับ ผมขอเสนอตัวเป็นพระเอก music ครับผม
และที่สำคัญนะวิงสมมุติว่าถ้าสมมติว่า MV ออกแล้วเรามีแฟนคลับเรามีแฟนเพลงเยอะๆเราจะเปิดคอนเสิร์ตที่ Impact Impact ถูกต้องโดยคุณวิงคุณจะเป็นศิลปินเดี่ยวเป็นนักร้องนำและที่เหลือเป็น backup อย่าซะ
เฮ้ยพี่ เราวงเมอร์ลินไม่มีแบ่งแยกหรอว่าไหน backup ไหนนักร้องนำอ่ะ
ตายแล้วนี่วิงยังไม่ได้บอกเขาหรอว่าพี่จะปั้นให้วิงเป็นศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยว
พูดพร้อมกันทำไมเนี่ยทำไมต้องพูดพร้อมกันไหนเราพูดไม่พร้อมกันวิงเป็นศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยว
โอ้โห ไม่น่าเพื่อได้เธอตีกลอง ออกเสียงไม่ได้เพี้ยน
โอ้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 วิง เสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง